ขณะที่ผมถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้อยู่เพื่อนๆได้ยินเสียงเครื่องดังแทรกเข้ามาในไมค์อยู่ใช่ไหมครับนี่คือเสียงเครื่องที่กำลังสูบน้ำกะทิวิทใส รอบแรกนี่แหละเติมน้ำรอบแรกอะครับเพื่อนๆแล้วที่ผมโพสต์ในแอปสีฟ้าว่าเป็นทะเลสาบเลยครับเพื่อนๆคือไอ้ตอนที่เราสูบตั้งเป็นคืนๆสองคืนไม่มีหรอกไม่มีวีแววไม่มีข้าวรางเลยแต่พอดับมอเตอร์ยุดมอเตอร์พอปุ๊บปูมาเลยตึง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 แล้วมันก็ออกมาเป็นสภาพนี้ครับเพื่อนๆอ่าฉะนั้นแล้วก็เสียงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามันรำคาญมันรู้สึกว่าไม่สบายหูเลยในการฟังคลิปวิดีโอของผมนะเรื่องที่จะพูดวันนี้ก็คือเอาคำถามของสมาชิกครับสมาชิกช่องที่ทิ้งคอมเมนต์ไว้โอ้โหยาวเหยียดเลยเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยยาวเหยียดเลยก็อยากให้ผมเปรียบเทียบระหว่างวิธีการดั้งเดิมของการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุกับวิธีการใหม่ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุมันมีความแตกต่างกันอย่างไร ก็อยากให้ผมอธิบาย เพิ่มเติมสักนิดแล้วก็ให้เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของสิ่งที่กำลังตั้งคำถามหรือกำลังสงสัยอยู่ในใจตัวเองว่ามันถูกหรือไม่ถูกกับสิ่งที่เราคิดแล้วเราอยากจะทำในในแบบนั้นๆคลิปวิดีโอก่อนๆผมเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของการย่อยสลายฟางโดยการใช้พวกตัวอะไรบ้างอะก็จะมีกลูโคสใช่ไหมครับก็จะมีขี้หมูขี้ไก่ขี้เป็ดขี้วัวขี้ควายใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ลงไปในแปลงฟางใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้วิธีการสูบน้ำเติมความชื้นให้กับฟางให้ดินใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็พ่นกลูโคสทับเข้าไปใช่ไหมครับแล้วเราก็ใช้วิธีการปั่นหรือเราอาจจะทำการสูบน้ำใสเสร็จแล้วเราก็ปั่นฟางลงดินใช่ไหมครับแล้วเราก็ใช้วิธีการใส่ขี้หมูใส่ขี้ไก่ใส่ขี้เป็ดใส่ขี้วัวใส่ขี้ควายเสร็จแล้วเราก็ใช้กลูโคสพ่นทับใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอีก choice หนึ่งก็คือกรณีที่เราอาจจะพ่นกลูโคสเราอาจจะใช้ยูเรียเร่งปฏิกิริยาในการย่อยแบบไหนดีกว่ากันมันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอะไรในวัตถุประสงค์ที่คุณทำครับเพื่อนๆมันขึ้นอยู่กับตรงนั้นมากกว่าในมุมมองของผมนะไอสิ่งที่ผมนำส่งเนี่ยผมจะโฟกัสสองเรื่องเรื่องแรกก็คืออัตราผลตอบแทนเรื่องที่สองก็คือความคุ้มทุนความหลากหลายของการนำเสนอสื่อเนี่ยเพื่อนๆบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ควรจะทำเพราะบางครั้งวันนี้เราไม่พูดถึงแต่มันก็ต้องมีคำถามจากหลายๆคนที่สงสัยแล้วก็ไปเจอตามคอนเทนต์คนอื่นแล้วก็เอาคอนเทนต์คนอื่นคอนเซปต์ของข้อสงสัยของคอนเทนต์คนอื่นเอากลับมาถามเราในช่องของเรานี่ครับเพื่อนๆมันก็ทำให้เราต้องมานั่งคิดอีกว่าเออทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้อยากจะบอกอย่างนี้ส่วนตัวผมเองอ่ะไม่ได้มองว่าวิธีไหนดีกว่าวิธีไหนแต่ผมจะมองว่าทำวิธีไหนแล้วมันตอบโจทย์ที่เราต้องการแล้วเราหวังไว้หรือไม่อย่างกรณีที่เราใช้ขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายถมเข้าไปในนาร้อยสองร้อยโลสามร้อยโลสี่ร้อยโลห้าร้อยโลแล้วก็เราก็พ่นกลูโคสอัดเข้าไปเนี่ยมันช่วยเรื่องการย่อยสลายฟางได้จริงเหรอโอ้ยอย่าว่าแต่ข้อสงสัยเลยครับเพื่อนๆไอ้คำว่าความคางแข็งใจนี่ตัดไปเลยไม่มีเลยครับไอ้สิ่งพวกนี้เราเป็นสิ่งที่ถึงแม้คุณอาจจะมองว่ามันเป็นการลงทุนที่หนักแต่มันก็ไม่ใช่เป็นการลงทุนที่หนักๆแบบนี้หลายๆรอบมันอาจจะหนักอยู่ในเฉพาะช่วงแรกฤดูแรกรอบแรกปีนึงคุณอาจจะทำแบบนี้สักครั้งหนึ่งก็ได้แต่แน่นอนครับเมื่อดินคุณมันกลับสู่ในสภาพที่ดีแล้วใครบ้างครับที่จะอยากให้ดินตัวเองมันถอยหลังกลับไปเสื่อมโทรมเหมือนเดิมไอ้สิ่งที่ผมพยายามให้คุณทำของการใส่ขี้หมูขี้ไก่แล้วก็ใช้กลูโคสแล้วก็ใช้น้ำมักนู่นนี่นั่นปนเปื้อสารพัดมั่วตัวกันไปหมดในนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดผลข้างเคียงอะไรกับดินกับข้าวเราไหมไม่ครับอันนี้บอกเลยว่าไม่มีผลข้างเคียงไม่มีผลกระทบอะไรแต่กับดินอ่ะมีครับกับดินนี่มีคือใครที่ เคยทำนาแบบสภาพที่มันทุรกันดารนาที่แบบหนักก็ปุ๋ยใช้ก็ปุ๋ยสามรอบก็ปุ๋ยสี่รอบก็ปุ๋ยเนี่ยหายใจเข้าก็ฮอร์โมนหายใจออกก็ปุ๋ยเนี่ยเพื่อนๆเรามาทำนาแบบหลักการของผมแบบนี้นะจะบอกไว้เลยว่าไปไม่เป็นเลยนะครับทำไมถึงไปไม่เป็นนามันจะโหลมดินมันจะคลายตัวแล้วดินพอดินมันคลายตัวมันจะเกิดการโหลมลึกรอบแรกคุณอาจจะปั่นได้ง่ายคุณอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันล้ามันมันมันแย่แต่พอเวลาคุณกลับมาซ้ำครั้งที่สองคุณจะรู้สึกว่าเออทำไมมันลึกลึกจังแล้วมันลึกลงลึกลงลึกลงเรื่อยเลยนี่แหละคือผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นกับการถมสิ่งดีๆกลับไปในดินก็แน่นอนไม่ใช่เหรอครับไอ้สิ่งนี้คุณต้องการอยู่ไม่ใช่เหรอครับทำยังไงให้ดินคลายตัวพอดินคลายตัวประสิทธิภาพการชอนไชของรากก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเลยใช่ปะแล้วคุณก็จะไม่มีข้อจำกัดเรื่องว่าเอ๊ะทำไมใส่ปุ๋ยไปแล้วห้าวันมันหมดฤทธิ์หกวันมันหมดฤทธิ์ปุ๋ยมันไม่ได้หมดฤทธิ์แต่ประสิทธิภาพของรากมันทำได้แค่นั้นข้าวไม่ได้ขี้เกียจตอนแรกผมก็เข้าใจอย่างนั้นครับเพื่อนๆแต่พอเวลาผมเอาปัญหาพวกนี้เข้าแลบปุ๊บมันทำให้ผมเข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ศักยภาพของต้นข้าวเลยแต่ปัญหามันอยู่ที่ดินเราไปทำแลบเกี่ยวกับสภาพความแย่ของดินเอาเป็นดินตัวอย่างไปเพาะในแลบปรากฏว่าเราก็เห็นว่าอ๋อ ปุ๋ยมันไม่ได้หมดนี่หว่าแต่ศักยภาพของรากอะทำงานได้ไม่ดีเต็มที่ในสภาพดินแบบนี้สภาพดินที่มันแย่มันห่วยมันช้ำมัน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 สุดจะแย่ครับเพื่อนๆมันก็เป็นเหตุผลนี้มันก็เลยทำให้อะไรมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาที่เราวิเคราะห์พิษไปหมดเลยว่าอุ้ยปุ๋ยใส่เดี๋ยวนี้นะห้าวันมันก็หมดฤทธิ์หกวันมันก็หมดฤทธิ์เอ๊ะทำไมอาจารย์เวลาผมใส่กลูโคสเวลาผมใส่ขี้วัวขี้ควายเวลาผมใส่จุลินทรีย์นู่นนี่นั่นทำไมผมใส่ปุ๋ยไปครั้งนึงมันอยู่ได้ตั้งนมตั้งนานก็เพราะเหตุผลนี้ไงครับเข้าใจยังทีนี้เข้าใจยังทีนี้ถามว่าทำไมเราถึงมีข้อเปรียบเทียบระหว่างเรื่องการเอายูเรียเข้ามาใช้ทั้งทั้งที่เราก็รู้ว่ามันมันสิ้นเปลืองต้นทุนเพื่อนๆครับทำไมเราถึงต้องมีตัวเลือกแบบนี้อ่ะผมถามหน่อยนะในสถานการณ์หนึ่งเนี่ยคุณทำไม่ได้เนี่ยอ่ะผมผมผมเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันในสภาพที่คุณอยู่ในสมรภูมิรบคุณมีปืนคุณมีอาวุธคุณมีดาบแต่ในขณะนั้นอ่ะปรากฏว่าปืนใช้งานไม่ได้คุณจำเป็นต้องใช้ดาบไหมคุณจำเป็นต้องใช้มัดไหมคุณจำเป็นต้องใช้สิ่งใกล้มือใกล้ตัวไหมหลักการเดียวกันครับเพื่อนๆแนวคิดเดียวกันเราจะดูว่าสถานการณ์นั้นเหมาะหรือควรที่จะใช้วิธีการใดสมมุติว่าในสภาวะที่เราเกิดวิกฤตของการที่เราไปหาสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ไม่ได้เลยเพราะมันเป็นหน้าฝนมันเก็บไม่ได้มันเก็บยุกเก็บยากอะไรก็ว่ากันไปนะแต่มันก็ยังมีตัวเลือกช่วยเช่นยูเรียเช่นกลูโคสเช่นน้ำมักนู่นน้ำมักนี่น้ำมักนั่นมันก็จะมาทดแทนกับไอ้ส่วนที่มันเนี่ยเราไม่สามารถจัดหาได้ณเวลาอันจำกัดตรงนั้นมันก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรที่มันดีหรือมันไม่ดีต่างไปกว่ากันหรอกครับเพื่อนๆแต่ว่าผมก็จะบอกไว้นิดหนึ่งว่าการใช้ปุ๋ยยูเรียมันควรจะทำไหมมันขึ้นอยู่กับว่าความพร้อมของแต่ละคนแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าความเหมาะสมของสภาพหน้างานของแต่ละคนมากกว่าครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใช้ปุ๋ยยูเรียแล้วมันย่อยสลายได้ดีและเร็วกว่าหรอกไม่ไม่เลยครับมันอาจจะใช้ในปริมาณที่น้อยกว่าอินทรีย์วัตถุแต่อย่าลืมนะครับคุณเข้าใจหลักการของยูเรียไหมล่ะครับถูกปะยูเรียมาจากอะไรครับคลิปล่าสุดเลยผมก็พูดไว้มาจากการรวมตัวของอะไรครับแอมโมเนียกับอะไรครับคาร์บอนถูกไหมครับถึงได้เป็นยูเรียถูกปะแล้วแอมโมเนียได้มาจากอะไรครับแอมโมเนียได้มาจากนี้ก๊าซไนโตรเจนแล้วก็ก๊าซไฮโดรเจนรวมตัวกันได้เป็นแอมโมเนียมาทำปฏิกิริยาควบแน่นกันให้เป็นแอมโมเนียถูกปะเอาแอมโมเนียที่ได้มาทำปฏิกิริยากับคาร์บอนก็ได้เป็นแอมโมเนียมคาร์บอเนตหรือยูเรียน้ำใช่ปะมันมาจากอากาศมันก็พร้อมที่จะกลับไปสู่อากาศได้เช่นเดียวกันใช่ปะใช่ไหมและนี่แหละไอ้ด้วยเหตุผลนี้แหละสิ่งที่เรา ดึงมันลงมาไม่ได้ผลิตเองก็ไม่ได้ก็ต้องใช้ต้นทุนเหมือนกันแหละแต่ต้นทุนของของมูลสัตว์ของผมอะใส่แล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะอยู่กับนากับไร่เนี่ยนานกว่าไงแต่ไอ้เจ้ายูเรียเนี่ยมันมีเวลาของมันถูกปะคุณอาจจะมีคำถามย้อนแย้งกลับมาอีกว่าเอ้าก็ยูเรียมันก็ได้ค่าความเป็นกรดสูงมันก็จะช่วยกัดกร่อนมันก็จะช่วยให้เจ้าอินทรีย์วัตถุที่มันอยู่ในนามันย่อยสลายมันเปื่อยมันเน่าเร็วไม่ใช่เหรอครับอาจารย์เราไปใส่ขี้หมูขี้ไก่ขี้เป็ดขี้วัวขี้ควายอย่างนี้แล้วเราจะได้ยูเรียได้ยังไงล่ะครับใช่ครับเราไม่ได้ยูเรียแต่เราได้ไนโตรไนโตรเจนไงครับไนโตรเจนจากอะไรครับในไนโตรเจนจากกระบวนการเปลี่ยนรูปร่างตัวเองจากโปรตีนไงครับพอจะเข้าใจแล้วเนาะย้อนกลับมาถึงตรงนี้นิดนึงว่าไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ไอ้ที่ว่าทำไมปุ๋ยมันใส่ได้แค่ห้าวันมัน drop เลยแล้วผมก็ทำไมผมถึงกล้าฟันธงว่ามันไม่ได้เป็นเพราะต้นข้าวพันธุ์นั้นมันไร้ประสิทธิภาพหรือไร้ศักยภาพในการหากินแต่มันเกิดจากข้อจำกัดของดินไอ้ที่ผมบอกนี้เนี่ยทำไมเราถึงเข้าใจมันเป็นแบบนั้นแล้วถึงเอามาอธิบายแบบนี้เรื่องนี้ผมพูดบ่อยมากแล้วหลายคลิปด้วยผมพูดว่าคุณก็ลองไถดินคุณตากแดดสิคุณยังไม่ได้เติมยูเรียเลยคุณไม่ได้เติมไนโตรเจนเลยเนี่ยแล้วคุณทำนาไปสิคุณลองทำนาดูเขียวไหมเขียวปะเขียวเขียวใบโค้งเลยแล้วมันเขียวได้ไงปุ๋ยคุณก็ไม่ได้ใส่เออเอาสิพอจะเข้าใจยังอ่ะผมสรุปง่ายๆเลยก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์นั้นอ่ะคุณพร้อมและก็เหมาะที่จะเอาหลักการเอาวิธีการไหนมาใช้มากกว่าครับผลสุดท้ายปลายทางของคุณเหมือนกันย่อยสลายคลายตัวเหมือนกันหลักการไม่ได้แตกต่างกันเพียงแต่ว่าคุณจะต้องมองว่า passive income คุณอัตราผลตอบแทนของดอกเบี้ยทบต้นที่คุณหวังอ่ะมันจะเท่าไหร่สูญสลายเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนสถานะตัวเองอยู่กับไร่กับนาเรานานแค่ไหนยิ่งใสยิ่งดียิ่งใสยิ่งดีหรือยิ่งใสยิ่งแย่ยิ่งใสยิ่งแย่เอาบัญญัติยางพวกนี้มาเปรียบเทียบกันแล้วมันจะยิ่งทำให้คุณเข้าใจมากขึ้นกับสิ่งที่ผมสื่อในคลิปวิดีโอนี้